สวัสดีค่ะ ร้าน teesoi1 chonburi นะคะ คลิปนี้เราจะมารีวิวรถ โตโยต้า วิช นะคะ กับอาการประตูรถไหลนะคะ มาดูอาการกันเลยค่ะ นี่คือคลิปถ่ายก่อนทำการซ่อมนะคะ จะสังเกตเห็นว่าประตูรถเนี่ยเมื่อเราเปิดสุดแล้วเนี่ยประตูมันจะไหลเข้าอัตโนมัตินะคะ ไม่มีคนผลักนะคะ แล้วก็ไม่มีเชือกดึงด้วยนะคะ จะไหลเข้าอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเกิดปัญหาเวลาจอดรถนะคะ ประตูมันก็จะตีคับเข้าหาเรา หรือเวลาลมพัดแรงๆมันก็จะตีโดนตัวเราได้นะคะ ทีนี้อาการดังกล่าวนะคะ มันก็เกิดจากกันเลยมันเสื่อมอายุนะคะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนตัวใหม่ไปนะคะ ตอนนี้ประตูมันก็จะล็อกแน่นแล้วนะคะ ลมพัดแรงๆก็ไม่ตีเข้าแล้วนะคะ ถ้ามันไม่ได้แรงมากๆนะคะ <laughs> ประตูก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ถ้าลูกค้ามีรถอาการแบบนี้นะคะ มาตามแผนที่ร้าน teesoi1 ของเราได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่ในตัวเมืองชลบุรีนะคะ สามารถโทรมาสอบถามกันก่อนกับอาการได้นะคะ หรือจะไลน์มา inbox มาก็ได้นะคะ ร้านเรายินดีให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ